ออยถามผิดปกติหรือเปล่าลูกเดินท่านี้ได้ยังไงไม่เจ็บเหรอลองทำเองเจ็บมากออยภรรยาบีมกวีโพสต์คลิปลูกชายแฝดน้องพีหลังเห็นลูกเดินโดยใช้นิ้วเท้างอลงกับพื้นเมื่อลองทำเจ้าตัวบอกว่าเจ็บมากแต่ลูกเดินได้อย่างไรพร้อมถามว่าผิดปกติหรือไม่โดย TikTok ของบีมออย Channel ได้โพสต์คลิปข้อความว่าพบความสามารถพิเศษของน้องพีหมามีงงมากว่าหนูไม่เจ็บเหรอลูกออยเผยในคลิปด้วยถามลูกไม่เจ็บเหรอหลายครั้งพร้อมบอกว่าเขาเดินด้วยท่านี้ไม่เจ็บเหรอลูกมามีถ่ายทันจนได้บีมเห็นแล้วก็ถามลูกว่าเดินได้ยังไงลูกออยยังบอกด้วยว่าเราสงสัยว่าเขาไม่เจ็บเหรอเราลองทำแล้วเจ็บมากมันไม่สามารถทำได้พร้อมทั้งถามว่าเป็นความผิดปกติหรือเปล่าขณะที่ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิความสามารถของเด็กกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเขาจะยืดหยุ่นดีมากกว่าผู้ใหญ่หลายเท่าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องซ้อมเป็นนักบัลเล่ต์ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเดินเหมือนลูกสาวที่บ้านเลยลูกจะเดินแบบนี้เป็นบางครั้งค่ะพยายามไม่ให้เดินท่านี้นะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ